ອ້າວ ສະບາຍດີເນາະ ຕອນນີ້ເวลาເນາະ 2 ຕອນເຊົ້າ 2 ໂມງກັບ 30 ນາທີເນາະ ຂອງວັນທີ 29 ເດືອນມີນາ ປີ 2020 ເນາະ Ailao YouTube อยากได้บรรยากาศแบบยามตอนดึกเบิ่งเนาะ ในช่วงระยะที่เฝ้าระวังการระบาดพยาธิโควิด 19 เนาะ ข้าพเจ้าก็สิเว้าแฮงก็บ่ได้เพราะมันตอนเช้ามันมิดเงียบ อยากรู้ว่าการสัญจรของรถรางพาหนะเนาะ มันนั่นถ้าจะเทียบใส่ตอนที่ว่ามื้อธรรมดาก็คือเดือนแล้วนี่เนาะ เป็นแนวใดเนาะ ตอนบ่ายโมงหนึ่งตอน 1 โมงเช้า 2 โมงเช้า 3 โมงเช้านี่นะ ปกติตามที่ว่าข้าพเจ้าได้ก่อนหน้านี้เนาะ ก็ถือว่าเห็นว่าการสัญจรของรถนั่นก็มีประมาณหลายสมควร เป็นต้นแม่นตอน 2 โมงครึ่ง 3 โมงนี่มักจะมีรถที่ว่าคนไปเที่ยวตอนดึกเนาะ เวียนไปเวียนมา มาใส่น้ำมันปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆบ้านข้าพเจ้านี่ก็เขาจะเปิด 24 ชั่วโมง ก็ถือว่ามีรถเที่ยวมาใส่น้ำมันอยู่บ่ขาด ข้าพเจ้าเคยนอนอยู่ห้องนอนข้าพเจ้า เพราะว่าเกือบทุกมื้อที่ว่ามักสะเดิดตื่นตอนเวลาตอนเช้า 2 โมงหา 3 โมง เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีรถเขาเอิ้นกันว่าภาษาไทยว่ารถแว่นเนาะ รถแว่นของเด็กน้อยหั้นนะน้อยเยาวชนมันมาเต้าโฮมกันอยู่อันแถวต้นแถวทางหน้าปั๊มน้ำมันนี้แล้วมันก็ใส่น้ำมันแล้วมันก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เร่งรถจักรแว่นมันหั่นล่ะดังแฮงๆๆๆเนาะก็อีกก็มีผู้หนึ่งขาประจำมารถบิ๊กไบค์เนาะ รถบิ๊กไบค์คันหนึ่งขาประจำมักมาแวะใส่น้ำมันอยู่นี้ตอนเช้าๆประมาณ 2 โมงหา 3 โมงนี่แหละข้าพเจ้าแม่นอันสะเดิดตื่นอยู่เกือบทุกมื้อ เพราะว่านอนบ่ได้แล้วว่าซั่นไปอยู่แถวนี้ คันผู้ใดมักนอนแบบ ตื่นดี สะเดิดตื่นเรื่อยๆเขาเจ้าจึงค่อยว่า ได้นอนแต่หัวค่ำหรือว่า8 โมงกินข้าวนี่ก็ถือว่า6 โมง 7 โมงก็กินแล้วแล้วก็ อย่างช้าสุด8 โมงได้ขึ้นมานอน เนาะเฉพาะ ช่วง นับแต่วันที่20มานี่ข้าพเจ้าได้กักกันตัวไว้บ่ไปไสอยู่ในนี้ในนี้ เนาะ ในเฮือนนี้ก็ มีหยังก็ ลูกเนาะเอาขึ้นมาให้กิน เนาะขึ้นมาวางไว้อัน หน้าประตูหั่นแหล้ว เนาะแล้วเขาก็เอามากินกินแล้ว เอาไปปะไว้ นอกประตูหั้น เนาะ แต่ว่ามันสะดวกสบายอยู่บนว่าเดี๋ยวนี้หั้นเราอยากกินหยังเราก็สั่งทาง แพนด้าเขาเจ้าก็ส่งมาให้ฮอด อยากกินอยู่ห้านใดห้านใดเขาเจ้าก็ไปซื้อมาให้ได้เนาะแพนด้ามาส่งให้ฮอด เฮือนเนาะแล้วก็ลูก เป็นผู้เอาขึ้นมาให้กิน บังเอิญที่ว่าลูกทั้งสองคนที่ว่าเป็น ข้าราชการเนาะทำเป็นพนักงาน เนาะ ผู้หนึ่งก็เฮ็ดเวียกอยู่UN ในสหประชาชาติพุ่นแหละผู้หนึ่งก็เฮ็ดเวียกอยู่กระทรวงสาธารณสุข เนาะก็ถือว่าข้าเจ้าก็ได้รับข้อมูล แบบ เร่งด่วนอยู่พอสมควรเนาะเพราะว่าอาศัย เนาะเกี่ยวกับ การระบาด เชื้อไวรัส โควิด-19 นี้ เอาวันนี้ข้าพเจ้าอยากขอ รายงานเนาะเกี่ยวกับ การระบาด ผู้ติดเชื้อไวรัส อยู่สปป.ลาวก็คืออยู่ นครหลวงเวียงจันทน์ และหลวงพระบางเนาะมาฮอดระยะนี้มีผู้ติดเชื้อ เนาะ อยู่ เมือง อยู่เมืองนครหลวงเวียงจันทน์และอยู่นคร หลวงพระบางเนาะ ถือว่าข้อมูลที่ว่า มาฮอด ตอนบ่ายของวันที่28 มีนา 2020 นี้ ทางการเนาะ กระทรวง สาธารณสุขเพิ่นได้ ออกมาแถลงเนาะทางโทรภาพ ในตอนบ่ายของวันนี้เนาะเพิ่นก็ได้แจ้งให้ทราบว่า มี คนป่วยติด พยาธิโควิด 19 หันเพิ่มขึ้นมาเป็น2คน เนาะ2คนหันแม่น อยู่ นครหลวงพระบางเนาะ นครหลวงพระบางวันนี้รวมที่ว่าสะสมผ่านมา เป็น 8 ผู้ป่วยติด เชื้อไวรัสโควิด-19 แล้วอยู่สปป.ลาวเนาะเป็นต้นแม่น อยู่นครหลวงเวียงจันทน์6คน แล้วก็อยู่นครหลวงเวียงจันทน์หั่น4คน แล้วก็อยู่นครหลวงพระบาง4คน เนาะ อันนี้ขอรายงาน แจ้งให้ชาวยูทูบเบอร์ นครหลวงเวียงจันทน์ก็คือสปป.ลาวและชาวนครหลวง ชาวยูทูบเบอร์ ประเทศไทยและชาวยูทูบเบอร์ทั่วโลก เนาะให้ทราบ อันนี้เว้ามา อันเรื่อง รายงาน อันผู้ป่วยติดพยาธิ โควิด -19 นี้ อยู่ ประเทศไทยเนาะเพราะประเทศไทยหั่นก็ถือว่าเป็นประเทศที่ว่าใหญ่ มีพลเมืองหลายสมควรเนาะเพื่อเป็นการสมเทียบ เนาะอยู่ประเทศไทยนี้ มือเฉพาะมือวันที่28เนาะมีนาปี2563มีผู้ป่วย ในมือนั้นหั่น ติดเชื้อไวรัสหั่น109คนเนาะ109คนรวม กับตัวเก่า แปลว่าผู้ป่วยสะสม ทั้งหมดเป็น 1,245 คนเนาะ แล้วก็ผู้ป่วยได้กลับบ้านไปแล้ว100คนเนาะ100คนรักษาตัว อยู่ห้องหมอพยาบาลหั่น 1,139 คนเนาะ139คน139คน แล้วก็ ที่เศร้าสลดใจและแม่นเสียชีวิตหั่น รวมเป็น6คนเนาะ เสียชีวิต6คนอันนี้เป็นข้อมูล วันที่28มีนาปี2563เนาะ และ มาเว้าข้อมูล ของทั่วโลกเนาะของทั่วโลกนี่ข้อมูล ข้าพเจ้าได้ตัวเลขเนาะ จากวันที่27มีนาเนาะ ในทั่วโลกนี่ล่ะ ผู้ป่วยรักษา เนาะผู้ติดเชื้อ ในทั่วโลกผู้ติดเชื้อพยาธิโควิด -19 ในทั่วโลกมี 552,943 คน เนาะ กวมเอา 202 ประเทศเนาะ 202 ประเทศแล้ว เนาะ ผู้ป่วยที่รักษา ที่เซาแล้วนะรักษาแล้วก็หายไปแล้วได้กลับบ้านไปแล้วมี 128,706 คนเนาะ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั่วโลกเนาะมี 25,045 คนเนาะ วันนี้เทียบกับผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกา แม่น 85,762 คน เนาะอันนี้เป็นตัวเลขทั่วโลกเนาะ ถือว่า202ประเทศมีการติดเชื้อโรค โควิด -19 หมดแล้วเนาะ ถือว่า รายงานแจ้งต่อ ชาวยูทูบเบอร์นครหลวงเวียงจันทน์ ก็คือ ชาวยูทูบเบอร์ประเทศไทยและก็ทั่วโลก ได้หมอได้ ปรากฏว่าได้ยินเสียง รถ อาจจะ เป็นรถที่ว่า อัน บิ๊กไบค์ได้มาหาเขาค่อยขับมาเพื่อบ่ให้มีเสียงดังแฮง สิแม่นมาใส่น้ำมันหั่นแหละเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้ บ่อาจว่าสิไปเอาถ่ายเอาได้เพราะว่า มันกลางคืนแด่มันสิมีเนาะมันสิมีการล่วงละเมิดสิทธิ์ของ บุคคล และมีแต่ว่าสิอธิบาย อัน ที่สิตั้งให้เบิ่งเนาะ ต้นหน้านี่อาจจะเหลียวบ่เห็นแต่เห็นไฟหุ่งเนาะตึกที่ว่าตึกข้าพเจ้าได้เว้าให้ฟังแล้วมันตึกโรงหมอ103เนาะตึกของหมอ103ประมาณ10กว่าชั้นนี่แหละ เห็นมีไฟหุ่งอยู่หลายกว่าหมู่หั่นล่ะ แล้วแม่นว่าเพิ่นแจ้งว่าแม่น รับเอา ผู้ติด คนป่วยที่ติดเชื้อพยาธิ โควิด -19 หั่น มารับเอามาປິ່นปัวหรือว่ากักกันไว้อยู่นี้ เนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็บ่สามารถที่เว้าได้โลดว่า อันที่เราเห็นนี้ที่ไฟหุ่งนี่มันห้อง คนเจ็บตัวนั้นบ่ บ่สามารถที่ สรุปหรือว่าวิเคราะห์ได้เพราะว่า โรงหมอ103เพิ่นก็แจ้งแนวนั้นแต่ว่า สิแม่นรักษา ผู้ป่วยทั่วไปบ่หรือว่าแม่นหยังหั้นและให้ ผู้ที่ว่าได้มาเข้าเบิ่งได้มาเห็น คิด วิจารณญาณเอาเองเนาะ มันแม่นมันเป็นไฟหุ่งก็ถือว่าคนป่วยก็หลายสมควรแล้ว อันตึกโรงหมอตัวนี้เนาะปกติตามเขาเจ้าเบิ่งก็ ผ่านๆมา ตอนดึกเขาเจ้าออกมาก็ คือสิบ่หลายปานนี้เนาะ โรงหมอตัวนี้มันหาก็เปิดใหม่ ได้ประมาณปีหนึ่งนี่แหละบ่เกิน เนาะ อัน แม่นว่าดึกมาคือ ได้ยินหั้นแหละแม่นว่า 2-3 โมงก็แม่นขาประจำ แม่นมาโลด มีเสียงของ อันแว่นเนี่ย แว่นวัยรุ่นอันนี้นะ คือว่า 2-3 โมงแล้ว แม่นมีโลดเขาเจ้าตื่นก่อนเพื่อบ่อยาก ได้ยินเสียงเนาะเพราะว่าบ่ อันคันเขาเจ้าบ่ตื่นมันก็สิได้ตื่นอยู่ดีเนาะ เอาอันนี้ แจ้งต่อ บอกข่าวให้ทั้งยูทูบเบอร์นครหลวงเวียงจันทน์ก็คือ ยูทูบเบอร์สปป.ลาวทั้ง ยูทูบเบอร์อยู่ประเทศไทยได้ ฮู้ได้เห็นนำกันเนาะ ขอมีพระคุณถ้าว่า พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายช่วย กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้แน่เนาะ อันนี้ก็เพื่อเป็นการ กระตุกสุกยู้กันเนาะ นี่นะ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้า เฉพาะมื้อนี้มันก็เดึกคันสิเว้าแฮงมันก็เสียงดังแฮงมันก็ย้านหมู่ตื่นก็เลยว่า เว้าค่อยๆแด่จะได้ยินบ่ยินก็ ฟังเอาเองสำหรับข้าพเจ้าก็จะยุติการออกอากาศ มื้อเช้านี้ก่อนแล้วมื้ออื่นหลังจากแจ้งแล้วตอนเช้า 5-6 โมง ข้าพเจ้าจึงค่อยจะได้ออกมา รายงาน ให้ได้ฮู้ได้เห็นนำกัน เนาะครับผมจะเว้าตื่มข้าพเจ้าจะ มันได้จะได้เว้าหลายภาษาแด่ แต่ละครั้งหั้นนะบางเทื่อก็เว้าภาษาลาวบางเทื่อก็เว้าภาษาไทยบางเทื่อ ก็สิได้เว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะแล้วก็ต่อมาก็สิได้เว้าภาษา อังกฤษและอันตัวที่4ก็สิได้เว้าภาษารัสเซีย เนาะเพื่อเป็นการเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้ฮู้ เนาะได้ฟังนำกันว่าอยู่ประเทศลาวหั่นเฮาได้ทำการ สกัดกั้น พยาธิระบาด โควิด-19 นี้แบบใดเนาะ ก็จะค่อยว่า อันให้ ติดตามนำกันเพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ ขอบอกขอบใจ ที่ก็ได้ ลาคาจากไปก่อนเฉพาะตอนเช้า ตอนเช้าดึกมื้อนี้พบกันใหม่ตอนเช้า เวลาแจ้งแล้วเนาะเอา สวัสดี